ไทยไทยคลับคลับสำหรับคนรักเสียงเพลงไทยไทยเมาส์ทูเมาส์ช็อกป๊อกนักร้องนำวงซีดหลับในรถคว่ำวิดดับ โอ้ช่วงนี้มันเป็นอะไรอ่ะโอ้โข่าวเรื่องว่าอุบัติเหตุเนี่ยค่อนข้างบ่อยในช่วงนี้นะก็ช่วงนี้ก็อติเข้าใจแต่ว่าช่วง <ขา S 1> ที่แล้วเบรกที่แล้วแหม่มันก็นเป็นเรื่องของนาวขวัญโอดครวนออกมานน่นนี่นั่นข่าวเลิกลากับกล้องไปเบรกนี้มาอีกแล้วจะป๊อกอีกแล้ว<ห>ป๊อกเ<ห>ข้ามา คือเขาบอกว่ามีแต่เป็นเรื่องราวแบบสะเทือนอารมณ์นะคุณวันนี้เนี่ย<อ>คือน้องป๊อกนี่นะคะเรียกว่าแฟนคลับเนี่ยตกใจกันยกใหญ่หลังจากเมื่อวานนี้เองนะคุณ<อ>คือน้องป๊อกเนี่ยนัร้องนําวงซีนเนี่ยนะคะาบอกว่าเกิดอ,อุบัติเหตุทางรถยนต์ใครที่เห็นภาพแล้วเนี่ยเรียกว่า ต้องตกใจมากนะคุณว่ารถเนี่ยเรืยอว่าค่อนข้างที่จะได้รับความเสียหายเยอะมากเหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นเรื่องราวนี้เนี่ยนะที่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับป๊็อกวงซีดเนี่ยคุณผู้ชมครับที่ชมรายการอยู่ตอนนี้คุณผู้ชมต้องชมนะต้องดูดูแล้วทำไมเป็นอุทาหรณ์เตือนใจให้กับตัวเองคนที่แบบว่าตื่นนอนแต่เช้าหรือว่าเพิ่งตื่นแล้วขับรถออกไปข้างนอกเนี่ยบางทีร่างกายเนี่ยมันยังไม่พร้อม ร่างกายมันเหมือนเปิดสวิตช์เห็นไหมเวลาที่เราตื่นมาเนี่ยมันจะมีความงงเงียมีความงงเงียและอยากนอนต่อยเฮ้ยขออีกห้านาทีนะงมันไม่ไหวจริงๆอะไรอย่างเงี้ยเพราะนั้นร่างกายต้องพร้อมก่อนค่เอาเป็นว่าตอนนี้อยู่ในสายแล้วเรียบร้อยนะคะเดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์กันดีกว่านะคะสวัสดีค่ะน้องป๊อกจ้าสวัสดีครับครับป๊อกครับล่าสุดเนี่ยเมื่อเมื่อวันสองวันที่ผ่านมาเนี่ยทีมงานของเราในรายการของเราก็ได้โทรไปหาน้องป๊อกเนี่ยก็อัปเดตประเด็นเรื่องเราที่มีข่าวกิ๊กกักกิ๊กแก นะครับ<ห>ตามก<ห>ระแสโซเชียลต่างๆกับน้องลำยาไยหาย่ทองคำคแต่พี่ก็ค่อนข้างตกใจทีมงานของเราก็ค่อนข้างตกใจเมื่อเห็นภาพในทาง Facebook ที่ป๊อกเนี่ยประสบอุบัติเหตุหทางรถยนต์<อ>เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นได้อย่างไรครับป๊อกช่วยเล่าให้เราฟังหน่อยเอตการ์นี้นะครับผมว่าน่าจะมาจากเรื่องการผมทางานหนึ่งในกกางงานด้วยแล้วก็แบบทุกๆเช้าผมก็ต้องตื่นเช้ามืดเพื่อออกไปซื้อของมา้แม่ ของจีนครับและช่วงนี้เนื่องจากมีแฟนคลับงนใหญ่ด้วยทําให้มีเออแฟนคลับอะไรทักมาคุยบ้างดึกๆที่ทักบานน้เออผมว่าตอบทุกคนนะครับผมจ้ะก็นอนพักผ่อนไม่เพียงพอด้วยครับผมอืมเจ้าเหตุการณ์ที่เราจะต้องออกไปซื้อของให้กับคุณแม่เป็นประจําทุกๆวันในช่วงของเช้านั่นก็คือประมาณสักตีตีห้าหกโมงอะไรประมาณถูกต้องไหมใช่ครับครับผมอืมเพราะฉะนั้นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ตามภาพหรือว่าตามสื่อที่เราได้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 ทราบข่าวต่างๆเนี่ยเวลานี้ที่เกิดปฏิเหตุก็มาตีห้าครับผมค่ะคือเพิ่งเกิดขึ้นเมื่อวานนี้เลยช่วงประมวณนตีห้านั่นเองนะคะใช่ครับเกิดที่บ้านน้องป๊อกจังหวัดอะไรนะคะลูกจังหวัดสุราษฎร์ครับผมสุราษฎร์เจ้าเหตุการณ์นี้ก็คือมันมันมีอาการยังไงครับมันมันวูบแล้วหลับไปเลยหลอนไว้ย่ได้ผมผมคิดว่าน่าจเดเป็นการวูบนะครับไปแล้วก็มาตื่นอีกทีคือแบบ โเห็นสภาพนึกว่าตัวเองไม่รอดเหมือนกันแล้วแหละใช่<ะ>ตกใจมากจากภาพเนี่ยเราจะเห็นว่ารถกระบะของป๊อกที่ป๊อกขับเนี่ยนะฮะหักลงไปอยู่ในคูน้ําเลยใช่ครับอือจุดเกิดเหตุตรงนี้ค่ะมันห่างจากบ้านเราเยอะไหมคะน้องป๊อกประมาณก็ไม่เยอะครับประมาณหนึ่งว่าเมตรสองว่าเมตรได้๋อถือว่าเป็นเส้นทางที่เรา ไปบ่อยๆอยู่แล้วใช่ไหมจ้าตอนนี้เส้นทางคุณเคยด้วยนะใช่ใช่แต่ตอนนี้ก็ปลอดภัยดีนะป๊อกนะครับปลอดภัยดีแล้วครับเปเล็กมาเรียบร้อยแล้วเพราะวาค่ะครับผมอาการเป็นไงบ้างคะน้องป๊อกอาการก็มีปวดหัวครับปวดตรงหน้าหน้าผักแล้วก็ดั้งจมูกดั้งจมูกอาจจะร้าวครับค่ะก็คือตอน จ้ะตอนที่น้องป๊อกถามว่าคือก็มีการคาดเข็มขัดน,นิรภัยใช่ไหมคะครับผมโชคดีมากโชคดีนะใช่แล้วก็ไปโรงพยาบาลเมื่อวานแล้วทางคุณหมอว่ามีอาการอะไรที่น่าเป็นห่วงไหมจ้าน้องป๊อกอะไรก็เป็นห่วงตบผมทออี่ผู้จัดจาการอะไรก็เป็นห่วงว่าเออมีผลกระทบที่เราจะร้องเพลงเลลนคอนเสิร์ตอะไรได้ไหมค่ะ หมอบอกว่าหมอไม่มีอะไรนะ่าเป็นห่วงครับแต่ติตรีแล้วก็ไม่มีอะไรมันแค่เป็นรอยช้ำแดงๆตรงหน้าผากแล้วก็มีดาวที่จมกนูนแต่ว่าเดี๋ยวมันก็หายก็ปกติ อืับผมอันนี้ก็ฝากเป็นทางที่ด้าท่าเพื่อว่าเออเรื่องไมหน่วงครับพวกเราอุ้มติ๊ยังไปแสดงได้่เล่นได้เต็มที่เหมือนเดิมครับผมมันอย่าไรน่าเป็นห่วงแล้วครับอ่าค่ะนะก็เรียกว่าตอนนี้อาการก็ดีขึ้นตามลำดับแล้วก็คุณหมออาจจะบอกบอกให้ว่าต้องในเรื่องของการเขาเรียกว่าพักผ่อนเนี่ยต้องพักผ่อนให้เพียงพอมากขึ้นด้วยใช่ไหมคะใช่ครับเนาะอย่างนี้ก็มีคนอันนี้ขออนุญาต พวกที่โยงค่ะคนที่จะโยงโยโยงระเด็ไปมากกว่าน,นั้นแน่น้องลำใหญ่ก็ประสบอุบัติเหตุด้วยค่ะหลายคนก็บอกว่าเฮ้ยดวงสมพงกันหรือเปล่าอะไรขนาดออนั้นเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี้ยมันก็อุบัติเหตุคล้าย<ช>ๆกันเวลาไล่เรียกกันไม่ไม่เท่าไหร่เองต้องจับมือกันไปทําบุญหรือเปล่าจ้างป๊อกสายอันนี้ก็คิดอยู่เหมือนกันนะครับคิดอยู่นะเพราะว่ามีคนเขาบอกบอกมาว่าคนที่ดวงกําลังที่จะดังเนี่ยมักจะมี ดวงอุบัติเหตุเข้ามาด้วยใช่ป๊อกค่อนข้างเชื่อเรื่องนี้ไหมผมผมผมก็เชื่อครับเชื่อเชื่อครับเรื่องนี้ค่ะผมกคิดว่าแบบน่าจะสงสัยดวงคนเราจะดัหรือเปล่ามะอุบัติเหตุทำมาก่อนนิดนิดหน่อยหน่อยเนาะแต่คราวนี้เนี่ยค่ะน้องป๊อกจ๋าถือว่าเป็นอุบัติเหตุครั้งแรกของเราเลยไหมคะที่เกิดขึ้นครั้งแรกเลยนะโอ้หแล้วอย่างนี้ทางทางคุณแม่ว่าไงบ้างไหมคะ เราแม่ก็ตกใจมาก,กนะัตอนแรกที่ไปไปเห็นสภาพรถก็คิดว่าผมน่าจะแรงมากทุกคนก็แถวบ้านที่เขาเห็นแล้วเขาน่าจะว่าเออคนน่าจะสาหัสหรือไม่ก็ไม่รอดแล้วชครับ<อ>แต่ว่าแล้วเออขาบอพ่อว่าเออผกเป็นไงบ้างอะไรพ่อบอกว่าอ๋อไม่ใชเป็นอะไรแค่แบบที่หน้าผากเนาะช้ำนิดหน่อยข้ออพัลอะไรหรือเปล่าคะก็มีครับที่ผม ฟาดอยู่ก็คือฟาดพิชานเน่ครับที่แอบในตัวตลอดเวลาครับผมตอนนี้ปลอดภัยดีแล้วแวปลอดภัยแล้วฟาดเคราะห์ไปนะคะตอนไปที่โรงพยาบาลเนี่ยไปหาคุณหมอเนี่ยคุณหมอก็แบบว่าแอบเปิด YouTube ฟังเพลงใจพังพังแล้วถามเราว่านี่คือเดียวกันใช่ไหมตอนแรกพอเห็นคุณหมอคนหนึ่งแกนั่นแบบนั่นแบบเหลือกับสายตาว่าแล้วก็ผมหาไปเรื่อยๆว่าอืมแขนสงสัยอะไรหรือเปล่าะแล้วก็แกนนี้ออกไปประมาณหนึ่งนาที ไอเกก็เดี๋ยวามาใหม่ไอเกย์มาบอกว่าอ๋อว่าแล้วทำไมหน้าคุ้นๆหน้าร้องาังใช่ไหมอแล้วก็เปิดเพลงให้หมอใหญ่อีกคนมงดูจ้ะอน่ารักเนาะน่ารักมากเรื่องนี้ร่างกายเราพร้อมหรือยังเพราะว่าเดี๋ยววันที่5าทราบมาว่าจะต้องมีคิวไปเล่นคอนเสิร์ตด้วยอ่ะใช่ใช่ครับก็ร่างกายพร้อมแล้วครับตอนนี้ ตอนภากระพาะไม่ต้องเป็นห่วงเลยครับเดครับสิมันเดิมเต็มที่ครับเต็มที่เมอนเดินเต็มที่เหมือนเดิมครับผมค่ะเนอะก็ใกล้ๆก็อย่าลืมว่าวันที่ห้าไปอยู่ใกล้ๆก็วันที่ห้าเขาเล่นที่ภูเก็ตวันที่หกที่ชุมพรค่ะแล้ววันที่เจ็ดที่ส้ราครับจ้าอือนีก็เต็มที่ครับสบเวทีครับมอนเดิมสภาพไม่มีอะไรต้าเป็นห่วงแล้วอือค่ะแล้วก็ช่วงนี้เนี่ยน้องปอเองก็อาจจะต้องนอนให้ไวขึ้นพักผ่อนให้มากขึ้นน้องปอเนาะ ใช่ครับค่ะเพราะว่าเข้าใจว่าตัวเองเนี่ยก็เป็นคนที่คอยตอบคอมเมนต์ของแฟนคลับเองด้วยเนาะใช่ไหมแฟนคลับก็ต้องเข้าใจถ้าเกิดว่าช่วงนี้แบบเออน้องป๊อกไม่ได้ตอบเนี่ยก็อย่าเพิ่งงอนกันให้น้องพี่น้องพักผ่อนหน่อยครับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับป๊อกในวันนั้นเหตุการณ์อุบัติเหตุที่ผ่านมามันสอนอะไรมันบอกอะไรใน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 ตัวเราบ้างครับป๊อกบอกว่าแบบ หนึ่งเราต้องระมัดระวังให้มากกว่านี้แล้วก็ฝากไปถึงทุกๆคนนะครับที่แบบทรัพย์ผน้อยทรัพผไม่เพียงพออันนี้ขอบอกไว้เลยว่าเออเราต้องสมควรตอนนี้ต้องนอนให้เต็มที่ครับผมให้หลับายเราพร้อมแล้วก็ระขับขี่รถอะไรยังไม่ได้อันตรายครับเดินยทางไปด้วยครับผมอันนี้ก็เป็นขดดิบเตือนใจไว้เลยครับต่อไปนี้ขยายั้งนี้ครับผมอรุ่มน้อยของพี่คอนเฟิร์มแฟนคลับที่เขาเป็นห่วงหนูหน่อยแล้วว่าหนูไม่เป็นอะไรแล้วตอนนี้ไม่ต้องเป็นห่วงแล้วเนี่ย ก่อนเลยครับต้องขอบคุณผู้ใหญ่ทุกคนนะครับแล้วก็ขอบคุณไปครับท่ายไทยทั้งๆด้วยที่ฝากกําลังใจมาพี่่ศิลปินทุกๆคนด้วยทุกๆท่ายทุกคนเลยผู้ใหญ่ทุกๆคนที่รัชนกศรีโลพันพี่จะอะไรนี่ครับก็ขอบคุณทุกคนที่เป็นหวงแล้วก็ที่จะถาไม่ได้ขอบคุณแฟนคลับเอฟซีทุกคนนะครับที่คอยติดตามแล้วก็เป็นห่วงแล้วก็เต็มสมารานกันเยอะแๆเลยครับตอานี้ปลอดภัยดีแล้ว ก็ขอบคุณมากที่เชินหว่วงครับผมขอบคุณมากนค,นครับครับผม,อมเอาล่ะเดี๋ยวไปให้กําลังใจกันกับน้องป๊อกในวันที่5้าข่าวที่ห้าแล้วก็วันที่6 <นะ S 1> แล้วก็วันที่ห <นะ S 1> ด้วยนะฮะอ่ะสุดท้ายแล้วเดี๋ยวอัปเดตผลงานกันหน่อยฝากผลงานกันหน่อยป๊อกเชิญครับครับผมก็มาเดินนะครับฝากข,ของทุกเราทุกฟิกเกอร์ลเลยทุกา่านะทีกับคุณเราฟีดแล้วก็ฟิกเกอร์ใหม่ล่าสุดก็ขอฝากนะมแล้ก็ฝาก ขอมาได้ขยับฟังก็ขอมาได้ทางช่องไทยไทยเลยนะนครับตอนนี้ก็สามารถขอได้ทุกที่แล้วผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งขยักดาวโหลดเพลงรอสายหรือเพลงฟังปไปไว้ในโทรศัพท์มือถือครับก็สามารถดาวโหลดได้ที่ออจากหนึ่งสองจานสองสามสี่ห้าครับผมตอนนี้ดาวโหลดได้เลยเลยครับครับผมนี่แอบแซวอนิดนึงได้ไหมล่ะแล้วหลังจากที่เกิดอุบัติเหตุอย่างเงี้ยค่ะทางน้องลำยมีการให้กำลังใจอะไรเป็นพิเศษไหมคะ าอีกแล้วทั้งนี้ก็เพราน้องก็ฝากลาทางผู้จัดการของน้องที่แอนนาอย่าเขินสิอย่ายิ้มสิอย่าแอบยิ้มสิเออยิ้มทำไมยิ้มทำไมอ่ะเออรู้เลยว่าผมยิ้มไี่รู้สิน้องพี่ทำไมพี่จะไม่ดู้นะเอาเขินแทนเขาอีกลุกุ้งตลอดเลยนะลุกุ้ตลอดเลยนะก็สรุปมีการถามไถ่มาให้กำลังใจการปกติครับท่านพี่น้องว่างั้นเถอะครับผมได้ครับได้มีโอกาสที่จะเป็นมากกว่านี้ไหม อันนี้ก็น่าจะเรื่องของอนาคตนะโอเคโอเคครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวเรารอติดตามอนาคตกันต่อไปค่ะยังไงก็ให้น้องป๊อกหายป่วยไวๆนะคะดูแลสุขภาพเนาะครับขอบคุณพี่ทั้งสองมากก็ขอบคุณทุกทไทยด้วยนะครับยินดีค่ะยินดีค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ และนี่ก็เป็นเสียงจากน้องป๊อกวงซีดไงใช่ค่ะก็เรียกว่าเป็นอุบัติเหตุหลังจากที่หลายๆคนเห็นสภาพอนที่น้องบอกคือแหละคนคิดว่าอุ๊ยน้องเนี่ยต้องอาการหนักแน่เลยแต่ด้วยความที่อย่างที่บอกนะคุณนะไม่ว่าจะขับรถเนี่ยไปใกล้ไปไกล,าไก,ลาการที่รักขอพันนิรภัยวา่าขี่มอเตอร์ไซค์และใส่หมวกกันน็อกเนี่ยคือมันจาเป็นมากๆอันนี้ช่วยได้จริงๆใช่ช่วย<ฆ>ได้จริงๆเลยคุณผู้ชม,มและที่สําคัญก็คือสมรรถภาพของรถที่คุณใช้แล้วก็ ตัวคุณเองในเรื่องของการขับขี่ต่างๆต้องขับขี่อย่างระมัดระวัง,งไม่ประมาทนะครับถึงแม้ว่าจะเป็นเส้นทางที่ชํานาญอาจจะเดินทางทุกวันเนี่ยแต่อุบัติเหตุก็สามารถเกิดขึ้นได้อะจะให้ระมัดระวังกันด้วยนะคะหลายคนก็บอกว่าเอ้ยผมเป็นคนขับรถดีผมไม่ประมาทแต่คนอื่นละ่ะใช่คนอื่นที่ใช้ท้องถนนร่วมกับเราถ้าทุกคนมีระเบียบวินัยในเรื่องของการขับขี่เนี่ยแล้วต่างคนต่างรับผิดชอบในส่วนของตัวเองเนี่ยก็คือ ไม่ประมาทอ,อ่ะไม่ประมาทในส่วนของตัวเองเพราะฉะนั้นอุบัติเหตุสามารถลดลงได้แน่นอนนะฮะก็ฝากไว้ด้วยกันละกันในหะ้ถ้าเกิดว่ามีงานอะไรอัปเดตนะคะของนป๊อกเนี่ยคุณผู้ชมขาเราก็จะไปโพสต์เอาไว้ผ่านทาง Facebook ก็สามารถเข้าไปตามกันได้นะคะที่ไทยไทยชาแนลคะ่ะจ้าพักฟังเพลงกันหน่อยซีเธอเพราะเดี๋ยวช่วงหน้านเนี่ยหนุ่มน้อยคนนี้ มารออยู่แล้วเขาบอกว่าขอศาสตร์ส่งอะทำไมต้องศาสตร์ส่งด้วยอะก็ไม่แน่ใจ,จเหมือนกันนะครับพบกับน้องเจมส์อาทิตนะครับกับซิงเกิลล่าสุดของเขานะครับที่จะมาพูดคุยกับเราในวันนี้แฟนคลับห้ามพลาดน,นะครับใครที่รอชมออสัมภาษณ์น้องเจมส์อยู่นะครับแต่ว่าตอนนี้ก็นักน่กำลังนั่งทำงาน ชมผ่าน Facebook Live ได้เข้าไปที่ www.facebook.com/thaitaychana ah. ฝากบอกต่อด้วยนะคะแล้วก็ฝากชแชร์ต่อด้วยก็เีวยว่าเปิดเพจของเราข้าาไว้ได้เลยคุณผู้ชมคะดอีกสักครู่นี้เนี่ยก็จะมีการไลฟ์สดผ่านทาง Facebook f a n p เ g e ด้วยนะคะก็แต่าอาน้องเจมมาคนเดียวเหรอน้องแบงค์อะแบงค์อาจจะติดตุระไงเอาเหรอทำไมเขาไม่มาด้วยกันหรอวะมีอะไรหรือเปล่าเธอก็อยาไปแบบว่า ทำเสียงตื่นเต้นทำไมยี่ช่วงหน้าแล้วกันนะอีกนึงและต้องตอบความจริงเท่านั้นนะเพราะว่าเรื่องเรามีแต่เรื่องจริงเพราะเรื่องเรามีแต่เรื่องจริงใช่ใช่ใช่ช่วง้าคุณผู้ชมนะคตอนนี้พักความเพลงเนาะสักเพลงหนึ่งใจพังพังจากป๊อกวงซีดครับเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาครับไทยไทยคลับคลับสำหรับคนรักเสียงเพลง